โปรดแผ่เมตตาให้ตนเองก่อนที่เราจะทำการแผ่เมตตาให้กับสรพสัว์อื่นๆนั้นเราควรแผ่เมตตาให้กับตัวเองก่อนจะทำให้ใจบริสุทธิ์สะอาดสงบหากทำได้ทุกวันใจจะมีอนุภาพมีพลังมากอาหังสุขิโตโหโมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขอาหังนิทุโขโห,โหโมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อหังอเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวรอหังอัพยาปโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอหังอานีโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกใจสุขีอัตตานัง ปาริหะอารามิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจหลุดพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถอด